ตะวันเป็นเด็กชายอายุ 8 ขวบที่ชอบวิ่งเล่นมากกว่าเปิดหนังสือ เขามักถูกคุณครูเตือนเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ตะวันเก็บโต๊ะเรียน เขาพบกล่องดินสอวิเศษที่สามารถพูดได้ กล่องดินสอเล่าว่า เขานั้นเคยเป็นกล่องดินสอของเด็กที่ขยัน และใช้ความรู้ช่วยเหลือผู้อื่น แต่หากเจ้าของใหม่ที่ได้กล่องดินสอนี้ไปไม่ตั้งใจเรียน พลังวิเศษจะค่อยๆ หายไป ตั้งแต่วันนั้นมา ตะวันจึงเริ่มทำการบ้าน ฟังครูสอน และแบ่งเวลาเล่นกับเรียนอย่างเหมาะสม เมื่อเขาตั้งใจเรียนมากขึ้น ก็ทำให้ตะวันเรียนเก่งมากขึ้น เขาก็ช่วยสอนบทเรียนให้เพื่อนๆ ที่ไม่เข้าใจได้ และยังสอบได้คะแนนดี ความภาคภูมิใจในใจทำให้เขารู้ว่า ความรู้คือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าของวิเศษใดๆ กล่องดินสอยิ้มและหายไป ทิ้งไว้เพียงประโยคว่า ความขยันและการเรียนรู้คือพลังวิเศษที่แท้จริงนะตะวัน ต่อไปตั้งใจเรียนให้มากๆ นะ ถ้าเด็กๆ อยากฟังนิทานเรื่องต่อไป อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ